สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม พศ 2565 นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านกันด้วย L4508 ตัว DI นะคะสำหรับ 45 ตัว DI พี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ปกติก็จะมีเป็นตัว DT เนาะ ตัว DI ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาตัว 45 DI นะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะ ราคาไม่ถึง 300,000 ทางนี้เลยนะคะ ราคาเบาๆเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ รับไปเลยอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวหนูแจ้งก่อนเลยจดทะเบียนปีพศ 2552 นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย ตัวนี้จดทะเบียนปี 52 หน้าไมล์จะอยู่ที่ 1,700 ชั่วโมงการทำงานนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกทีขอขายตามสภาพนะคะ ขอขายสภาพนี้เลยนะคะ ตัว 45 เนาะ อันนี้ก็สภาพเดิมๆ เครื่องสตาร์ทติดง่ายเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวนะคะ นี้ชมหน้าไมล์ 1,780 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะ ตัวนี้นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะ ล้อยางสภาพดีหมดเลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ ล้อยางหน้า 8-18 นะคะ ยางหลัง 13.6-26 นะคะ ตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ 4WD เนาะ แบบเครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Indirect Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะจำนวนเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ตามปกติ ระบบ PTO ไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกติ อย่างที่หนูแจ้งนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิว เดี๋ยวหนูแจ้งในส่วนของอุปกรณ์กันเลยนะสำหรับตัวนี้ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้น ใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้ว 1 แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 นะคะ เป็นผานนะ เป็นผานพวนนะคะ เป็นผาน 6 ใบนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปไปชมตามนี้เลย ยี่ห้อฮุยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 เป็นโรตารี่ขนาด1เมตร80 เซนตราช้าง สภาพพร้อมใช้งานนะคะ อุปกรณ์ทุกชิ้นพร้อมใช้งานนะคะ นี่เลยได้อุปกรณ์ไป 3 ชิ้นเลยใบมีดดันดินหน้า ผานพวน โรตารี่ตาช้างนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลยเนาะสำหรับ ทั้งเซตนี้นะคะที่หนูแจ้งไปจะอยู่ที่ราคา 290,000 บาทเท่านั้นนะ 290,000 บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์ 081-971-1186 หรือว่า 087-573-4727 นะคะ อยู่ไม่ไกลทางร้านเราไปส่งให้ได้ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลแล้วอยากได้ 45 ตัว DI คันนี้ ทักทายมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาพูดคุยก็ได้ ID ไลน์นี้เลยนะคะ น้ำตาล 2611 ต่อแชท 24 ชั่วโมงนะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิด 365 วันเลย ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปการขับรีวิวกันต่อเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ